สวัสดีค่ะทุกคนจ้าแซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปพาน้องนุ่นไปฉีดวัคซีนกันนะคะ ทุกคนอหย่างนี้ในมือนุ่นหัน มันคือหมากอะไร <laughs> มันคือหมากบวบพี่น้องหมากบวบบักต้นบักแตงบักอีหยังนะคะ มันเป็นเนื้อยาวๆนะคะ จะไปฝากคุณแม่นะคะ จะไปฝากคุณแม่นะคะเราจะไปใส่แกงไก่นะคะต้มไก่ต้มหยังกับเรื่องของเรานะคะหรือว่าเราเสียไปหนึ่งใส่ปลาเนาะ หน่วยยาวยาวนะคะ ทุกคนนักซะดิเนี่ยมันตันนะคะ เดี๋ยวเสียไปคุณแม่นะคะ ตามเรามาเลยนะคะ พวกเราก็จะเอาหมากอันบักบวบนะคะ เอาไปส่งคุณแม่นะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะหลวงไปขึ้นรถบัสเลยนะคะ เข้าใจคำว่าลวงมา <laughs> เข้ากันเนื่องเป็นทางผ่านนะคะ ทางผ่านไปขึ้นรถนะคะ เข้ากับสีขามทาง ข้ามทางนะคะ ข้ามทางตามหญิงรถมานะคะ ทุกคนจ้า เมื่อนี้ก็อากาศดีนะคะเขาก็ มาใส่เสื้อกันหนาวนะคะ เดี๋ยวจะพาลูกสาวไปฉีดวัคซีนนะคะ ก่อนที่จะไปเขาก็แวะบ้านคุณแม่ก่อน นี่นะคะ ตามมา เมื่อวานนี้แม่มาเก็บอัน แบล็คเบอร์รี่นี่แหละ ใส่เนี่ยฮัลโหล ใจดี <laughs> What you doing มาเล่นเคียงข้างนะใจดี ทำอะไรอ้าว Give that to your mom. เอานี่ให้ใจดีนะคะ <laughs> เพื่อนบ้านของหญิงนุชนะคะ Your mom gonna love it. Yeah, not cucumber, I think. Yeah, think like that. We gonna take Nun to a vaccine.
Oh, you're gonna go?
Mm.
I've already had mine.
You have already?
Yeah.
Well done. See you later, yeah?
Okay, bye.
Bye bye. เขากล่าวหายใจดีแล้วนะคะ เสียงมาเริ่มเครื่องเคียงว่ามันเป็นหยัง <laughs> เพิ่นว่าหยังก็ใจดีขี้อยู่หั่นสเก็ตบอร์ดหรือว่า just อะไรนะ ฮะ โอ้ยลืมพนันน้องนุ่นลืมซื้อมัน ว่าเป็นยังนะคะเขากะ แล้วก็จะเดินไปขึ้นรถบัสนะคะ ทุกคนจ้ะ มาอีกแล้วนะจ๊ะพวกเราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ไป รับวัคซีนมาแล้วนะ <laughs> นาคนรับวัคซีนนะคะ ตอนเขาไป เขาไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ ก็เลยไม่ถ่ายนะคะ แล้วก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนจ้ะแล้วก็จัดส้มตำนัวๆนะคะ นี่ ส้มตำนัวๆยั่วๆนะคะบายแซ่บนัวครัวอยู่นู้นนะคะ แล้วก็มาจัดการหมูกระทะนะคะ ทุกคนจ้าผักของเราก็มาแต่สวนนะคะ อันนี้ก็มาแต่สวนนะคะเนี่ยหัวใหญ่นี่ มาแต่สวนหมดเลยนะคะ มานะคะลุย มาเด้อทุกคนผู้ใดหิวข้าวนะคะผู้ใด ปูอัดนะคะ มื้อนี้เราก็กินสองคนนะคะ คือมืดถนนกล้องนั่นนะ
มันจอมันมืดค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคน หิวแล้วนะคะ สั้นๆนะคะ วันนี้สั้นๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชขอลาไปก่อน หิวข้าวหลายทุกคนจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย